โอเคกราบสวัสดีท่านนะครับวันนี้ก็พบกับผม trollman แล้วก็เกม Son of Rome บุตรแห่งโรม หลังจากที่แม่เราตายแล้วก็น้องสาวเราตายนะฮะเราก็จะ วิ่งตามหาวิ่งวิ่งไปตามพ่ออ่ะเออ พ่อแม่งแค้นมากอ่ะแม่งไล่ฆ่าพวกไอ้บาบาเลียนซะเละเลย ไปไปกันต่อ โอเค ที่นี่ที่ไหนวะ ใครวะ <laughs> เยสพลังคอสโมนี่มันอาเทนะไม่ใช่จะบ้าเหรอ ทางนั้น พวกเขาโกหกโชคชะตาของเจ้า วิ่ง เฮ้ยเขามาช่วยเราเหรอวะ ใครวะเนี่ย ที่จริงผมก็อยากรู้นะเขาเป็นใครเนี่ยแม่งมาช่วยเราอะ แบบแบบบอกว่าเออทางนั้นมันไม่ใช่ทางออกนะคือแบบให้วิ่งไม่ใช่ทางขวาคือพระเอกมันจะไปทางขวาเว้ยแต่โดนมาหยุดก่อน นี่ฮะสมัยก่อนเขาดูเวลาไงเขาดูกันอย่างนี้ครับ นี่ เวลาเขาดูกันแบบนี้ฮะ มันจะแบบ หักเหแสงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออดูเวลาประมาณนั้นแหละเออโอเคพวกบาบาเลียนตายแทบอือ alright let's go boys ทางนู้นเปล่าวะไม่ใช่ทางนู้นดิ เพราะว่าผมปรับ motion blur หน่อยดีกว่าไป เอ้ยทำไมมันเบลอเกินไปอ่ะมันเบลอเกินไปหรือเปล่าหรือผมคิดไปเองวะ disable โอเค disable แล้วมันดูแบบสบายตาขึ้นนะเออ ผมชอบแนวแนวเนี้ยไอ้เหี้ยแบบวิธีการสร้างของโรมอ่ะโอ้ยเชี่ยอะไรวะ เอาโอ้โหพ่อแม่งมาเร็วมาก มาริอุสทางนี้โอเคไปกันต่อไปกันต่อเดี๋ยวพ่อ พ่อเราต้องไปจัดการให้น้องนะล้างแค้นให้น้องหน่อย ล้างแค้นล้างแค้นอืออืออือโอ้โห มึงแม่งนี่อ่ะ ไอ้เห็นนะเว้ยเข้า เคาน์เตอร์ไอ้เหี้ย มา ปาดคอนัดเดียวจอดครับเราไม่ต้องเรารีบไงเรารีบเรารีบมึงก็ได้อืมกวนกวนกูไอ้เหี้ย นี่เนี่ยกระแทกหน้าแม่งแทงคออื้อกระชาก อุ้ย อุ้ยเก็บฟอสเยอะๆครับ ซึ่งหลายคนยังไม่รู้นะว่ามันคืออะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกให้ ไอเนี่ยคือเลือดเวลาคุณ execute มันด้วยท่า มันจะได้เลือดเพิ่ม แล้วก็นี่ force ก็คือพลังหยุดเวลาเหมือนหยุดเวลาของ Dio The World ไม่ใช่ อ่าแล้วก็นี่พลัง damage ครับ บวก damage เวลา execute แล้วก็นี่บวก เอ็ก พี โอเคผมว่าผมบวก damage ก่อน อุ้ยอุ้ยทหารโรมอุ้ยไอเชี่ยมึงเล่นหลังหัวเล่นหลังหัวอุ้ยโอ้ยเชี่ย มึงเอ้ย ตีตี ตี ขอ execute ก่อน แทงคอหลับสิมึง หลับสิมึงตีเนี่ยแทงตูดแม่งเลยเออเออเออเรารีบเรารีบเราไม่ต้องการ execute ตอนนี้
My people here, Marius.
ฉันจะต้องดูแลของฐานของฉันก่อนตรงนี้แมเรียส
Bring him to the forum.
ให้แพเทียส ไปพาเข้าไปที่ไหน ฉันจะปกป้องพ่อนายเองทีนี้ไปคือเหมือนพ่อเขาพยายามจะพูดว่าเออเดี๋ยวฉันจะดูทหารที่นี่ก่อนแล้วก็แบบบอกให้เนี่ยเออแพเลียสบอกให้แพเลียสดูแลพ่ออ่ะ น่าจะประมาณนั้น แพเลียสดูแลพ่อเออแล้วก็พ่อบอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แพเลียสบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวดูแลพ่อให้เออโอเคดูดีๆนะแล้วพ่อกูตายแล้วกูจะตบให้ ไม่ตบเลยไอ้เหี้ยกูฆ่าทิ้งเลยอะ แม่ง barbarian แม่งเข้ามาได้ไงวะกูอยากรู้เมืองใหญ่สักขนาดนี้ไม่มีใครเห็นนี่ก็บ้าแล้วนะ อันนี้ ตีตีตี ผมชอบแนวเนี้ยเพราะผมชอบเล่นแนว God of War พวกโรมพวกอะไรเงี้ยมันดูแบบ มันยังไงไม่รู้อ่ะ ผมชอบนะแนวแนวเนี้ย ว่าแต่เราไปทางไหนวะ ไปทางไหน Please tell me where should I go Where should I go now นี่หรือเปล่าทางนี้หรือเปล่า ทางไหนเนี่ย ก็ทางอ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจนี่แน่ โอเคได้แล้วได้แล้วไปกันต่อไปกันต่อ ไปต่อวะ ทางนี้ เอ้ยฟิลนิ่ง ลงไปข้างล่าง ฟับ ฟับพวก barbarian หนีเราอยู่เลยจัดการมันจัดการมันจัดการมันวิ่ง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  กด F เพื่อวิ่งครับเออเพิ่งมาสอนกูไอ้เหี้ยกูก็นั่งงงตั้งนานว่ากด F กดอะไรวิ่งวะกดอะไรวิ่ง อุ้ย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  นานนานไอ้เหี้ยโดน โดนไปเออ เขากำลัง ไอ้นี่เลย เขากำลังคุยกันอยู่เลยมึงแม่งทำลายงานเขา เราต้องปาหอกใส่มันแปะหนึ่งทีสองทีตรงไหนอีกตรงไหน เอ้ย มันกำลังมันกำลังปาใส่แล้วก็โดนยิงธนูใส่ครับ โคตรเหี้ยเลย barbarian มึงกูทำอะไรให้พวกมึงเนี่ยฮะ มึงแค้นกูขนาดนั้นเลยเหรอวะโรมไปทำอะไรให้พวกเขาวะกูอยากรู้มากเลย เฮ้ยข้างล่างอ่ะ
What are you waiting for?
มึงอ่ะข้าง ล่างอ่ะ
Marius is getting bored!
นี่แน่นี่แน่เก็บไว้เก็บไว้อีกครับผมเก็บไว้อีกเก็บไว้เพิ่มโอเคแล้วเราลงไปข้างล่าง ไป โอเค ไหน อุ้ยเชี่ย กด Q โอเค active มาสอนกูเลยตอนนี้กูรู้ตั้งนานแล้วนี่เนี่ยหยุดเวลา The World Ruto The World The World ผมว่าผมเป็นฟอสจะได้เก็บฟอสเอาไว้ฆ่า แทง ไป The World Ruto หยุดเวลาอื้อดีโอรู้จักป่ะเฮียอื้อดีโอสมัยโรมเลยเฮียอื้ออื้อแต่นี่ไม่ได้หยุดนะแค่สโลว์ นี่ อื้อ อะไรมึงมาเยอะกูก็มี The World Ruto อยู่ The World Ruto ที่จริงมันอ่านว่า The World แหละแต่ว่าแต่คนญี่ปุ่นเขาชอบเรียก The World Ruto ที่อะไรวะ ไอเส้นของเขามันไม่รู้เป็นไรนะฮะแต่ว่าใช้ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นอ่าเฮีย The World Ruto The World Ruto เอ้ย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  พลังสโลนี่กระทืบหน้าแม่ง นี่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 ไอ้เหี้ยตัวเป็นซิมึงตัดแขนแทงคอเออกระแทกหน้า มาเป็นครบเซต ทีบแม่ง นี่กระแทกหน้าแทงอีกหัวใจอือ นี่ถีบแม่ง อันนี้ต้อง The World Ruto แล้วเรามีเยอะครับเราใช้ให้มันคุ้มเลย The World Ruto โอ้ชโอ้ชโอ้ช แทงคอไอ้อ้วนเหรอไอ้อ้วน โอเคหมดยัง หมดแล้วแหละต้องหมดแล้วแหละขนาดเนี้ยเออเนี่ยพ่อมาแล้ว แมริสทางนี้ โอเคโอเคเดี๋ยวผมจัดการให้พ่อ เอ้าไอ้เหี้ยเป็นอะไรของมัน เอามาเอามา เออ พ่อข้า
They're coming, Marius.
มันมาแล้วแมริส มันมาล่าเรา
They're hunting us.
มันมาล่าแล้วครับไอ้บาบาเลียนมันมาล่าพวกเราแล้ว นี่ไงนี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวผมเล็งยิงก่อนไอ้เหี้ยดีนะที่ถือหอกมาด้วยเออเจ็บสิมึง เออเจ็บสิมึงมีอีกไหมมีอีกไหม นั่นไงนั่นไง เออเจ็บสิเจ็บสิมีอีกไหมมีอีกไหมมีนี่มา เออเจ็บ เออเจ็บเอาไงเอาไงไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่น อือ อืองงกันนี่มึง <laughs> ใช้หอกไม่ให้หมดเลยเฮีย โอเค tap and then tap โอเควิ่ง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 ไปหาพ่อวิ่งไปหาพ่อ โอเคโอเคไงต่อพ่อ ฮะ พ่อแม่งนิ่งว่ะเฮียอ๋อเมื่อกี้เหมือนพ่อจะพูดแต่เราไม่ได้ยินเว้ย ผมจำได้ตรงนี้ฉากตรงนี้คือให้เราขึ้นไปข้างบน แล้วก็ไปตัดเชือกให้พ่อขึ้นสะพานมา โอเคไป let's go boys มันเหมือนสงครามกลางเมืองมากเลยนะแต่ไม่ใช่อะพวกบาเรียนมันมาบุกได้ไงวะ Use Pillar to โอเคใช้หอกในการ ไอ้นี่ตัดเชือก ไอ้ตัดตรงนั้นอะเออโอเค ลงมาได้ยังพ่อ
That's it, son. Keep going!
นั่นแหละลูกข้าเดินต่อไปโอเค
To the Forum, Marius! Don't stop for anything!
ไปข้างหน้าเลยแมเรียสอย่าหยุด โอเคไปเลยดัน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  เร็วๆดีวะ เออไปไปกันต่อลูก เฮ้ย ไอ้เชี่ยมึงฆ่าประชาชนมึงฆ่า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  เจอนี่หน่อยไอ้เหี้ยตัดขา บังอาจมาก นี่นี่นี่ นี่ ถีบแม่งเลยดีกว่านี่เอ้ยเอ้ย เอ้ยกระแทกหน้าปาดคอโอเค ฟอสอืมมีฟอสก็ต้องใช้เว้ยฟอสเยอะ ตัดแขนแทงคอกระแทกหน้าเหมือนเดิมคอนเซปต์เดิมครับ ทีบอีกทีหนึ่ง เอ้ย กระชอท้วงมา เออเออตัดเอวแทงคอ อ่าตายไอ้เหี้ยศูนย์พันกันหมดแน่อย่างงี้ เพราะผมกดเพิ่มเลือดไว้ก่อนดีกว่า
With me.
มากับข้า
Haven't got much time.
เราไม่มีเวลามากแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
For what?
เวลาอะไรพ่อข้าเวลาอะไรวะอัปเกรดฮะไม่ต้องครับเราอัปเกรดมาแล้วไม่ต้องห่วงผมบอกแล้วผมอัปเกรดมาแล้ว อ้าวนี่มันศึกประลองยุทธนี่หว่า โอเคหยิบหอกมา ปั๊บปั๊บปั๊บ ไอ้เหี้ยศึกเจ้าประลองยุทธไอ้เหี้ยขณะนี้เขาฟันกันมันมากนั่นหัวหน้าเราแน่เลยเพราะมันใส่ชุดสีฟ้า โอเคขอหอกหน่อยแบะ แบะ แบะ ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่เอ้ยเอ้ยฟอสฟอสฟอสพลังฟอสอืม อัสอัส เอ้ยเอ้ยกระแทกหน้างงสิ กระทีบทีบ กระแทกหน้าปาดคอเออปาดไอ้ไอ้ มึงเป็นทำอะไรฟอส อืมไม่ต้องใช้ฟอสก็ชนะได้นะครับแต่อยากใช้ฟอสไง ตัดแขนแทงคอปาดอีกทีหนึ่ง ขอทีบนะทีบ งงดิงงดิกดใช้ฟอสต่องงดิกูก็งงเอ้ยเอ้ยแหม เออขอเก็บทองหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงมาจากไหนฮะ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  เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงยุ่งกับกูมากเลยมึงรู้ตัวป่ะฮะ เออปาดปาดทีหนึ่งขาตัดเค้กไอ้เหี้ยปาดหน้าโอเคแยมแยมสีแดง อืมบาบาเลียนเหรอทำไมบาบาเลียนมันต้องหัวโล้นกันด้วยวะฮะฮะบาบาเลียนหัวโล้นกันทุกคนเลยเหี้ยอือไซตามะไอ้เหี้ยมึงอะ เอ้ยเอ้ยกระแทกหน้าแล้วก็เอ้ยฟันแขนเออแทงคอเออกระแทกหน้างงอะดิกูก็งงอะ เอาเก็บของหน่อยเอาเอาเอา มึงกล้าได้ยังไง ฮะโอ้ยเชี่ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ มึงฟอสแม่งเลย ชงเชงชงเชง โอเค มาคู่อือ execute คู่อือ อือ อือ โอเค เฮ้ยเชี่ย เอ้ยเอ้ย ขอปลาหองหน่อย แหก ขอปลาหองหน่อยแหก ไอ้เหี้ยโคตรเจ๋งเลยเหี้ยเก็บก่อนโอเคขอปลาหองหน่อยแหกเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย มึงมึงขอปลาหองหน่อย ว่าไม่ไหวแล้ว เพิ่มเลือดหน่อยแล้วกัน เอ้ยเอ้ยแทง ทีบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แทงแม่ง แทงแม่งเอ้ยเชี่ยมึงมึงเล่นหลังกูอีกแล้วเหรอฮะฮะมึงเล่นหลังกูเหรอเล่นหลังกูก็แทงนะแม่งเอ้ยแทงหัวใจไม่ต้องมีชีวิตแล้วมึงอ่ะ กูจะเล่นกับไอ้อ้วนนี่ ขอถีบประตูหน่อยเออ เอ้ยแทง
Help Leontius!
ใครก็ได้ช่วยลีออนเทียสหน่อย ลีออนเทียสใครวะ Come on help Leontius ชื่อพ่อเหรอไงเฮ้ยพ่อไม่เอาโอ้ โอ้ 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 โอ้ยเชีย โอ้ย โอ้ยมึงจะแทงออกมาทำไมพ่อเดี๋ยวมึงก็ตายหรอก มัน แย่กว่าที่คิด
You must save Rome.
นายจะต้องช่วยโรม
Save it from...
ช่วยจาก ช่วยจากพวกมัน
You bastards!
ไอ้เลว
You murdering barbarian bastards!
มึงฆ่าบาบาไอ้ไอ้ barbarian ฆ่าไอ้ไอ้ฆาตกร barbarian
I will do as you bid, Father.
ฉันจะทำตามที่พ่อ บอกพ่อ
I will save Rome from them.
ข้า ฉันจะช่วยโรม และจากนั้น
I'll spill their blood.
ฉันจะให้เลือดมันเต็ม ฉันจะกอง เลือดมัน
I'm Commander Vitalian of the fourteenth.
ฉันคือ commander
I fought with your father.
ฉันสู้กับพ่อของเจ้า
If it's blood you want,
ถ้าเป็นเลือดที่ ต้องการ
I promise I will give you as much as you can handle.
ฉัน สาบานได้เลยว่าฉันจะให้นายอย่างที่เท่าที่ต้องการเลย
You were the second, aren't you?
Yes, sir.
Not anymore.
ไม่อีกรอบ นายเป็นที่สองใช่ไหมไม่อีกแล้ว
Welcome to the fourteenth, lad.
ยินดีถึงรุ่นที่สิบสี่เหมือนเขาจะพาเราเข้ากลุ่มครับ เข้ากลุ่มที่พ่อเคยสู้กับไอหัวหน้าคนนั้นมาก่อน วิ ทาเรียนสอนข้า
Vitalian oversaw the completion of my training and made good on his promise.
และ ทำตามสัญญาได้ดีมาก
As part of the fourteenth, I'd seen up all the blood I could ever want.
ผมคือส่วนหนึ่งของรุ่นที่ สิบ สี่อีกไม่นานผมจะได้ล้างแค้นได้สะสม ในเกาะบิทิเนีย
The island of Britannia, that fetid lair at the edge of our empire, was home to the bastards that slaughtered my family and led the very rebellion to spew onto the streets of Rome.
มีกลิ่นสาบ ทั่วอาณาจักร มันเคยเป็นบ้านของผม หลังจากที่โดนไอ้พวกนั้น จัดการครอบครัว ของผม
My posting with the fourteenth would take us to these isles, where I would wreak my revenge, crushing insurrection.
ในรุ่นที่สิบสี่เขา จะพาผมไปที่ไอเล ส เป็นที่ที่ผมจะได้ล้างแค้นและกำจัดพวกมัน เรามาอยู่บนเรือแล้ว ในสุดนะฮะ เรากำลังจะไปบุกบาบาเลียนนะรู้สึกแบบทหารเยอะขนาดเนี้ยคือจะไปบุกฐานแม่งแน่เลย แน่นอน แม่งใส่ชุดเหมือนกันไอ้เหี้ย กูไม่รู้ว่าพระเอกตัวไหนเออเจอพระเอกอะ
Legionaries, prepare to disembark! Dry land and a warm meal awaits us. Marines, prepare for docking!
เตรียมตัวหมอบครับเตรียมตัวหมอบ เอาแล้วไงโซ่มาแล้วมันมากั้น
The chains are rising!
เซนทูเรียนโซ่มันขึ้นมา
To splinters!
มันจะพังเรือของพวกเราโอ้โหนั่นไงจริงด้วย ไอ้เฮียบาบาเลียนมันก็ฉลาดไป
Incendiaries incoming! Swing wide! Swing wide!
โอ้ยโอ้โหเจ็บสิ ไหนเซนทูเรียนอยู่ไหน ปล่อยโซ่ซะทิ้งโซ่ให้ได้ เออนั่นไง เฮียมันพังแล้วอ่ะ อืมจมน้ำ โอ้มึงจะอ้าทำไม แม่งเรือไททานิกล่มมาแล้วพระเอกมาแล้ว เปียกมือมึง เอาไงต่ออ่ะ อุ้ย พ่อมดเหรออ้อเอือจมจมต่อจมต่ออ้าวเข้าไป อ้าวหาย อืม ตุ้ม เอาไงเอาไงแมเลียสเอาไง วิ่งเข้าฟังดิเออว่ายน้ำเข้าฟัง แม่ง ยืนอยู่นิ่งตั้งนาน ปัดโถปัดโถไปปล่อยโซ่ครับภารกิจเราต้องไปปล่อยโซ่ ให้พวกเรือให้ให้เรือให้ให้เรือโรมเนี่ยเข้าไปโจมตีพวกบาบาเลียนได้ ไปไปเทียบท่าเออไปเทียบฝั่งอ่ะ
Sorry, my friend.
ขอโทษนะเพื่อน อ่า โอเคขอตัด part เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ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 